สวัสดีครับ วันนี้มาไลฟ์อยู่ใน ร้านอาหารของจิมทอมสันนะครับ ให้ดูบรรยากาศร่มรื่นมากนะครับ นี่โต๊ะด้านหลัง นี่นะครับ ก็วันนี้มานัดเพื่อนจะไปดู TheGodfather ภาคแรกนะครับ แล้วเมื่อกี้ก็เพิ่งจัดรายการวิทยุ 99 ไป ก็จะบอกเพื่อนๆว่า หนังเรื่อง Godfather ภาคแรกเนี่ยน่าดูมากนะครับ ปีนี้ครบรอบ 50 ปี เพราะว่า ตัวหนังเนี่ยมาฉายตอนปี 1972 แล้วก็ พอครบรอบ 50 ปีเนี่ยเขาก็นำกลับมาฉายใหม่ วันนี้เจ้าภาพคือ UIP นะครับ เดี๋ยวก็จะไปดู จริงๆผมดู Godfather ภาคแรกมาประมาณ 7 รอบแล้ว เพราะว่า DVD นี่มีทั้งแพ็กเกจแบบ เป็นแบบว่าขายเป็นแบบ full package อะครับ ที่ทำออกมาขายหลายๆครั้ง แล้วก็ DVD แผ่นแยกก็ซื้อเก็บเอาไว้ เพราะมันจะมีฉากที่นำไปสอนการวิจารณ์หนังได้ เช่น ฉากที่อัลปาชิโน่ครับ ไมเคิลเนี่ย ไปยิงคนที่เป็นศัตรูของพ่อเขาในร้านอาหารใต้ดิน ที่ฉากจะยิงแล้วมันมีเสียงรถไฟมา แล้วเขาใช้เสียงรถไฟกลบเสียงปืนแล้วยิง ฉากเนี้ยมันสอนการวิจารณ์ในแง่ของการใช้เสียง psychology เรื่องแบบ sound อะไรอย่างเงี้ยครับ จะบอกว่า TheGodfather ภาคแรกนี่เป็นหนังที่ ในวงการหนังเนี่ยนะครับเขามีการยกย่องว่าเทียบเท่าหนังยิ่งใหญ่คลาสสิกอย่าง Gone with the Wind Godfather กับ Gone with the Wind เท่ากัน นะครับ แต่ผมก็ชอบ Godfather มากกว่า เพราะว่า ถ้าเป็นคนรุ่น Baby Boomer อาจจะชอบ Gone with the Wind นะครับ คือจะบอกว่าถ้าคุณมีโอกาสไปโรงภาพยนตร์นะครับ ในช่วงเดือนเนี้ยครับ ช่วงเวลาที่ The Godfather กลับมาฉายใหม่เนี่ย คุณไปดูเถอะ นะครับ หนังในโลกเรานี่มี ไม่น้อยเรื่องหรอกที่มันควรจะต้องดูในโรงภาพยนตร์ แล้วก็ควรจะต้องดูให้ได้ The Godfather เคยมาฉายหลายครั้งแล้วนะครับ แม้กระทั่งล่าสุดที่ไปฉายที่ งานของทางสกาล่าเนี่ยผมก็ไปดู บางประเทศเขา Godfather ภาคแรกมาฉายแล้วเขาก็บรรเลงเพลงคู่ไปด้วยนะครับ ตัวภาคแรกกับภาคที่2เนี่ยมีความสูสีกัน แต่ว่าภาค2เด่นกว่าภาคแรกเรื่องการเล่าเรื่อง การเล่าเรื่องอะครับ มันมีความแจกแจงความซับซ้อน และมันไปได้ด้วยกันระหว่างอดีตกับปัจจุบันของตัวละคร แต่ผมชอบภาคแรกมากกว่า ภาคแรกมีความอบอุ่นอ่อนหวาน มีความโรแมนต์นะครับ มีความโรแมนติก มีด้านที่โหดร้าย เช่นฉากยิงซันนี่ มีการทำให้เห็นหลายๆแง่มุมของการเป็นหนังแก๊งสเตอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้กล้อง เสื้อผ้า ฉากแสงเงา แม้กระทั่งการที่ตัวละครมาร์ลอนแบรนโดเอากระดาษทิชชู่หรือสำลีเข้าไปยัดในปากเพื่อให้พูดแบบ เป็นมาเฟียครับ ทำไมต้องมาบอกให้ดู หลายๆคนก็คงจะเคยดูไปแล้วล่ะนะครับแต่อาจจะดูใน Netflix บ้างดูใน ออนไลน์บ้าง มันไม่ฟูลอะครับคือถึงคุณไปดูกันผมไปดูกันวันนี้ หนังมันก็ไม่ได้ตังค์อยู่ดีพูดได้เลยมันก็ไม่ได้ตังค์หรอก แต่เขามาฉายในแง่ของการแบบ ครบรอบเฉลิมฉลอง50ปี ดูกันให้แทบตายหนังก็ไม่ได้ตังค์อยู่ดีเพียงแต่ว่าอยากจะให้คุณเนี่ยไม่พลาด การที่หนังเรื่องนึง มันกลับมาให้เราดูในโรงภาพยนตร์นะครับแล้วก็วันนี้วันจันทร์ที่21กุมภาพันธ์เนี่ยหรือ 2 ทุ่มตรงนะครับ UVP เขาเปิดโรงให้นักข่าวสื่อมวลชนนักวิจารณ์เนี่ยเข้าไปดูกัน ก็ไม่พลาดเลยเพราะว่าถึงดูแล้วก็ดูอีกได้นะครับหนังยาว3ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวรออีก2ปี 2024 อาจจะมีการเอาภาคที่2มาฉายในการครบรอบ50ปี นะครับก็TheGodfather เนี่ยเป็นงานเขียนของ Mario Puzo นะครับซึ่งทำงานร่วมกันเบื้องหลังในการทำหนังทั้งสองคนช่วยกันในการเขียนบท กับ Francis Ford Coppola ภาคแรกกับภาค2ก็ถูกเถียงกันว่าภาคไหนดีกว่ากันก็แล้วแต่นะครับมันเด่นคนละแบบ ถ้าในแง่ศิลปะงานศิลป์ภาคแรกมันดีกว่าอยู่แล้วแต่ถ้าในแง่การเล่าเรื่องเนี่ยภาค2มันเด่นกว่าชัดเจน และทั้งสองภาคก็ได้ออสการ์สาขา หนังยอดเยี่ยมทั้งคู่ นะครับ แล้วก็เรื่องของบทภาพยนตร์ก็ดีมาก เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับอันนี้มาบอกกล่าวกันว่าวีคนี้หนังเข้าฉายแล้ว สวัสดีครับ